Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit.
สวัสดีตอนบ่ายโมงสี่สิบค่ะทุกคน แผนวันนี้ก็คือหลักๆเลยเราจะไปร้านเสื้อผ้ามือสองกันค่ะ ที่ตำนานผ้าเก่าพิกุลทองเจริญเจริญสองรอบแล้วนะ
แล้วก็ก่อนจะไปเราก็น่าจะไปกินข้าวกันก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าวที่หอหนึ่งนะคะ เพราะว่าหอหอเราไม่มีโรงอาหารค่ะ เราเลยต้องเดินไปกินหอหนึ่งเนาะ
เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ เพราะว่าอร่อย ดู ขอกินแป๊บนะคะ แล้วเราจะไปไหนกันต่อก็รอดู ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พี่ก็เจริญเจริญเจริญนะคะแต่ว่า
เราเดินทางโดย Grab ค่ะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนแรกเรามีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนฝนจะตก ก็เลยนั่นแหละ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่หน้าร้านพี่กุลเจริญเจริญตำนานผ้าเก่าแล้วค่ะ นี่คือดูสภาพหน้า นี่คือเจ้าของช่องค่ะมีอะไรจะพูดไหมคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำนานกุลเจริญผ้าเก่าเจริญเจริญครับ <laughs> ขออภัยถ้าเรียกชื่อผิดครับ อุ้ย ไปบางขวางไง โอ้ยเจ็บ อะไร
เป็นอะไรอีก
เจ็บมากเลยทุกคน
เราต้องระวังนะคะที่เรามาที่เนี่ย
เมื่อใดก่อน
คือคุยกันอย่างขมักเขม้นนะคะทุกคน
เข้ากับเราไหมเธอว่า เข้าไหม
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ได้ซื้อ
เอออุ้ย ยังไงอีก
ก็บอกแล้วว่า
ชุดนอนกลมบุญยองเลยนะ
นี่นะคะเราอยู่ตรงโซนกองผ้าค่ะ มัน
เราใส่ไม่ได้อ่ะ เอาวันดีหลานๆไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ เยอะมากแบบ หลานไม่เสียไม่เหรอ ไม่ คนเยอะมากไม่ไหว ยังไม่คัดเดี๋ยวไปคัดอีกรอบนึง หนักนะ
หนึ่งอุ้ยอันนี้เอาไปมาได้ไหมแต่อยากได้ oversize อ่ะ
ตัวเนี้ยคือแบบว่ามันคือแนวมากแต่ว่าเอวมันเล็กทุกคน เราแบบเหมือนจะใส่ไม่ได้เลยค่ะ หรือว่าเราควรลดความอ้วน
มันสวยนะ
จริงเหรอคะ
มันสวยมาก มันสวย
ฉี่
ปังปังเฉยเลยค่ะท่านผู้ชม มันปังปังเฉยเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายอาจจะแบบดูสึกกือแบบข้างนอกนิดนึง แต่ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันดูดีค่ะ นี่ ดูดีอยู่เด้อว่าไม่ได้แล้วก็นี่ของคุณเต๋ากับคุณเต๋าเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาเป็นกระเป๋าสตังค์ของเขาค่ะ แล้วดูสิคะเขาซื้อแต่เลื่อมๆมานะคะคุณผู้ชมดูค่ะ อันนี้เขาจะเอาเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ
ว่าไม่ได้สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค เราขอเดินทางไปตามหาคุณเต๋ากับคุณบอมก่อนเพราะใหญ่มาก ทุกคนดูค่ะ คุณไหวแพนกล้องสิคะ แบบ ว่าไม่ได้ตามหาคุณเต๋ากับคุณบอมที่ไหนดี
ตอนนี้นะคะเราก็พบเจอเพื่อนของเราทั้งสองที่หายไปแล้วค่ะทุกคน
ซื้อหนึ่งได้สองนะ
พักอุ้ย
ได้ไหม ว้าว
แรงเลย
พอจะเข้าแก๊งแครอทได้ปะ
มึงมึง
คือเอาเอาเอาเสื้อผ้าใส่ตรงที่ ชื่ออะไรแม่สามแม่ทำอะไรอ่ะ
ได้ไหมไม่วีบอบชาแนล
แวร์สามแม
บางกอก
ไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ใช่แล้วแหละ ต้องซื้อ
ฉี่
ต้องซื้อ
สองคนนี้ไปเรื่อยมากเลยอะค่ะ
มันไม่เหมือนกันนะ
หลับอุ๊ยมาก ชุดคู่ค่ะทุกคน อันนี้เราจะอยู่ในโซนชุด งานแต่งทีไรเป็นได้ค่ะแขกรับเชิญ
มองกระจกเงา
ยั่ว
เห็นใบหน้าเรา
เลยเนี่ย มึงแล้วปักตาแตกมาก
ใจ
จริงงานดีมาก
ใช่ มันปักตาแตกมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูดิ
จะซื้อเก็บไว้ไหมเผื่อเราได้แต่งงาน
อะ
เอาที่มันเราใส่ได้เนาะ
ตอนนั้นก็ผอมแล้วกว่าจะมีผัว
อุ้ย อันนี้ฉันใส่ได้มันตาแตกอีสัตว์ดูดิ
ห้าร้อยห้าร้อยนี่คือ เตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวค่ะขอ
ขอเจ้าว่าขอคนรู้ใจสักคน
เออ
เป็นใครดี โมโม
เป็นซาน่าเป็นซาน่าเร็ว
You're gonna say more, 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 more and more.
ใส่ไม่ได้อะดิ
โมโมเร็วๆดิชนะรออยู่นะ
เราใส่แค่นี้ได้ไหม
มึง มึงใส่เสื้อนี้เป็นแชยอนเลยนะ
เออพี่แชร์
멈추지 못해 more, more, more and more. 그러니 한 번 더 I wanna have more, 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 more.
มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจนนี่โซโล่ต้องมาแล้วป่ะ
Bitch 나는 solo.
เปิดเพลงนี้
I wanna know 처럼 달콤하다는데 I wanna know 하늘을 나는 것 같다는데 I wanna know, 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 know.
ไปเดี๋ยวก่อนนะพี่ที
รูดรูดรูด
คือกำลัง
พิธีดมกลิ่นรักแร้ก่อน
ทำการช่วยกันรูดซิปนะคะเพราะว่า ไม่ขึ้น
อ่ะบอม เร็ว
ถ้าชุดเขาแหกก็คือมึงก็ต้องเสียตังค์นะ
อุ้ยพอดีว่ะ
อุ้ยได้เลยหวาย
ฉี่
ได้เลยว่ะ
อุ้ยมันด้วย
หันหลังอีกทีหันหลังอีกทีหันหลัง
มึงดูอีหวายดิ
อ่า
มันอุ้ยพอดีว่ะ
อุ้ย
เออ
อืมแล้วก็ไปเอามอไซค์แล้วก็กลับมา
อร่อยมากรสชาติ
อยู่นี่รอเสื้อฟ้า
ของฟรีอร่อย
เป็นไง
ตอนนี้เราถึงที่มอชอแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเสื้อมาซักกันนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ให้ดู
เดี๋ยวเราก็จะเปิดฮอเลยค่ะแล้วก็ใส่ให้ดูเลย นะ
ได้เนาะ
เออเสียดายอ่ะ
ถอดกางเกงแล้วใส่กางเกงในอยู่ได้ไหม
กระเป๋าไหม
กระเป๋าไหมซักกระเป๋า
เออซักกระเป๋าไหมใครอยากซักกระเป๋าบ้าง
เออกูซักกระเป๋านี้ทำไมอ่ะ
ได้
กูซักเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีที่ปั่นมันเป็นกิ้งกิ้ง
แอบบอก
แบบ Please stop
เดี๋ยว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 
มีอะไรอีก
อืม
อ๋อนี่ไง
มีแถวกาแฟพวกเดี๋ยวได้ชงในเครื่อง
อุ้ยมี
เดี๋ยวได้
อ่าเอาไป
เดี๋ยวได้ชงกาแฟในเครื่อง
โอเค อุ้ยยัง
โอเคโอเค
ยัง
ลบกูโอเค
ช่วงว่าสิแม่นได้
ช่วง What's in my bag
ไม่ใช่ไหมแม่
มีไหม
หมดแล้ว
มีกบอยู่ในนี่ตัวหนึ่ง
เอว อะไร
เย้ นานๆได้ซักทีเป็นปีแล้วอ่ะตั้งแต่อยู่พระราช
อุ้ย
เสียงดังทำไมล่ะ
สภาพที่กลับมาจากนั้นก็ เลอะพอสมควรเนาะ
Twenty minutes later.
ถ้ากูไปถ่ายเพลงอะไรอ่ะ กูถ่ายยังไงอ่ะ
เออคาบหน้าเลย
ถ้าสมมติว่ากูอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย มึงถ่าย feel อยู่ feel อยู่ในเครื่องบินอะแต่อยู่นอกกระจกเครื่องบินอะ เปิดแฟลชตามไหน
แค่มึงไม่เห็นหัวไอ้บอมมันเลยเหรอ มันจะยังไงอะ
เห็นเห็นสวย
อะไรวะงง
สวย
สวย
เนาะสวย
ฉี่
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
สวยสปิเชียล
นายแบบครับนายแบบ นายแบบครับนายแบบ ตอนนี้เราก็ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หวาย
มาเรามา
อ้าว
แดงอยู่แล้วหรือเปล่า
หล่อนแดงอยู่แล้ว แสงมันแดง เราก็ได้ทำการซักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ เป็นไง มันรู้สึกใหม่มาก ต่อไปก็เป็นกางเกงตัวนี้กางเกงยีนเอาไว้ใส่คู่กับตัวเมื่อกี้
ใส่ได้สองอัน
ดูดีมากอะมันมีกระเป๋าด้วยเห็นไหมแล้วเสมอมากตัวนี้เลยแบบ
ไม่ได้กระเป๋าอะไรที่อยากใส่เอา
ซีทรูแบบ
ใจ
ใส่เย็นๆ หน้าร้อน อันนี้นะ
ก็ตัวนั้น
แบบ ใส่เดินป่าเนาะลุคเดินป่า อันนี้เราใส่อยู่บ้านสบายๆนี่ สีนี้ก็ใส่แบบจี๊ดจ๊าดจ๊าด
กับอันนี้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่คู่กันกับตัวนี้เลย จะใส่พรุ่งนี้เลย
โอเค
เนี่ยเราก็ได้มากี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวทั้งหมดร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะทุกคน
ของเราได้มานิดเดียวเพราะว่าเราประหยัดตังค์ได้เสื้อ
เสื้อโปโลหนึ่งตัวค่ะ อันนี้โหฉันจำไม่ได้เลยอะอ๋อ
สามสิบบาทค่ะ ก็อีกตัวหนึ่ง โปโลอีกตัวหนึ่ง ดูอารมณ์แบบ ผู้ดีเนาะ
วินเทจวินเทจ
ใช่
วินเทจสไตล์
อันนี้ก็ สี่สิบบาท เอ้ยสามสิบบาทค่ะ อันนี้กระเป๋านี้ยี่สิบห้าบาท โอ้โห ไอ้บ้า เจอครั้งแรกคือชอบเลย ถึงจะมีตำหนินิดหน่อยแต่เราก็ชอบเลย
ไม่นิดละ
นิดเดียวแบบ เจอครั้งแรกชอบเลย สิริรวมทั้งหมดแล้ว แปดสิบห้าบาทค่ะ เราเสียไปแปดสิบห้าบาทเอง
เราได้
คริสต์มาส
กระเป๋าตัวนี้มาครับตัวหนึ่ง
ไม่
ครับในราคา สี่สิบบาท กางเกงวอร์ม สี่สิบบาท แล้วก็เสื้อตัวนี้ ในราคา หกสิบบาทเองครับ
สิริรวมทั้งหมด
หนึ่งร้อย สี่สิบบาทครับ
เราได้อันแรกเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเราจะใช้เป็นกระเป๋าตังค์ก็คือ สนนราคา ยี่สิบห้า บาท เป็นดาวเสาร์ใบที่สองจะเป็น กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ มันยังไม่ได้ทำความสะอาดเสื้อนะทุกคนมันก็เลยสภาพมันเป็นแบบนี้
ไหนคะ
คือ
สึกกรือ
มันคือกระเป๋าเครื่องสำอางไง เออ ลายคือน่ารักมาก ยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน ก็เป็นห้าสิบบาท อันนี้ได้เลยนะคะ ยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เป็นเสื้อ ฮาวายนะคะ ราคา ยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน ตัวสุดท้ายเป็น อันนี้เป็นเสื้ออะไร เสื้อเชิ้ตสีส้ม
เชิ้ต
มาในราคา หกสิบบาท สนนรวมก็คือ เจ็ดสิบห้ากับหกสิบ คิดเลขก่อน ใช่ ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
ตอนนี้สองทุ่มแล้ว เราก็น่าจะไป หอแปดไป ไปกินข้าว เราซื้อข้าวกล่องมาวันนี้เราจะไม่ออกไปไหนแล้ว ก่อนที่หอจะปิดนะคะ เราก็มานั่งทายเพลง เคป๊อป กันค่ะ
เนี่ยคือกูบอก
ก็แบบสำหรับวันนี้เราก็จะขอปิดคลิปที่ตรงนี้ตอนนี้ประมาณ เที่ยงคืนสิบห้าเป็นเช้าของอีกวัน เราจะวอล์กสองวันก็ไม่ได้ ก็เลยขอปิดคลิปที่ตรงนี้เราจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบาย